แสดงว่าจากที่ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วเดิมทีนี่คืออันนี้ประหยัดยิ่งกว่าเดิมอีกก็คือได้ความเร็วเยอะขึ้นแรงบิดสูงขึ้นในรอบเครื่องยนต์ที่ต่ำลง
เลย ถูกต้องครับทำให้
นั่นคือเป็นไฮไลท์ของสแกนเนียอยู่แล้วด้วย
ใช่ซึ่งจะไปตอบโจทย์ที่จุดเด่นสำคัญที่สุดของสแกนเนียที่ทุกคนน่าจะทราบดีก็คือการประหยัดน้ำมันที่ดีที่สุดนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราสองคนนะครับก็จะพาทุกคนมาแนะนำรถบรรทุกสแกนเนีย model year 2023 นะครับ ผมอรรถพลชูศรีครับ
ผมณรงค์ฤทธิ์อิทธิสารรณชัยครับ
เราก็จะเห็นก่อนอื่นเลยจากหน้าตานะครับหน้าตาสวยๆเหมือนเดิมนี้มันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างครับคุณณรงค์ฤทธิ์ครับ
หน้าตาอาจจะเหมือนเดิมนะครับแต่ภายในเดี๋ยวผมเริ่มจากจุดเด่นที่สุดเลยของรถรุ่นใหม่เนี่ยนะครับก็คือตัวเกียร์นะครับคุณบอลทราบไหมว่าปกติรถก่อนหน้านี้สแกนเนียมีเกียร์เดินหน้ากี่เกียร์
ปกติแล้วก็น่าจะมีเดินหน้า 12 เกียร์ครับ
ตัวนี้ก็ 12 เกียร์เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ เราเปลี่ยนมาเป็นเกียร์ Overdrive นะครับที่เราเรียก Overdrive เนี่ยเพราะว่ามันจะมีเกียร์ที่เป็นอัตราทดสุดท้ายเนี่ย ที่ต่ำกว่า1นะครับก็คือ 0.8 นะครับ แล้วก็ตอนหน้านี้จะมีเกียร์คาน2เกียร์เนาะแต่ตอนนี้จะเป็นเกียร์คานเกียร์หนึ่งแต่ว่า
ครับ
อัตราทดเกียร์เนี่ยของเกียร์คานเนี่ยเราเรียก super crawler ก็ได้เพราะอันนี้มันเยอะมาก
อืม อืมอืม
นะครับมันจะสูงมากเลยนะครับ
คือมีพลัง แรงบิดสูงกว่า
ทำให้แรงฉุดลากเนี่ยขึ้นเนินเนี่ยสบายมากเลยมากกว่าตัวก่อนเนี่ยประมาณ
อืม
25% 26% เลยนะครับ
โอ้
สำหรับ crawler เกียร์เนี่ยทีนี้มาที่จุดเด่นที่ว่าเป็น overdrive ที่คุยกันก่อนหน้านี้เนาะก็คือ
ครับ
overdrive เนี่ยมันอัตราทดเกียร์สุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ 0.8
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเวลาวิ่งที่ความเร็วรอบ ความเร็วรถสูงๆเนี่ยปกติ เวลาวิ่งเร็วรอบเครื่องก็จะสูงถูกไหม แต่พอมี overdrive เนี่ยมันจะทำให้รอบเครื่องเนี่ยจะต่ำลง นะครับสมมุติว่าวิ่งที่ความเร็ว
อ๋อ
let's say 75 แล้วกัน 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยปกติถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ความเร็วรอบจะอยู่ประมาณ 1,200 1,300 ก็ถือว่าดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีก็ถือว่าดี
อืมอืมครับ
แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยความเร็วรอบจะอยู่ประมาณ 1,000 นิดๆมันก็จะช่ว้ยประหยัดน้ำมันไปได้มากขึ้นพอสมควรเลย
โอ ก็คือได้ความเร็วเยอะขึ้นแรงบิดสูงขึ้นในรอบเครื่องยนต์ที่ต่ำลง
ถูกต้องครับทำให้
นั่นคือเป็นไฮไลท์ของสแกนเนียอยู่แล้วด้วย
ใช่ซึ่งจะไปตอบโจทย์ที่จุดเด่นสำคัญที่สุดของสแกนเนียที่ทุกคนน่าจะทราบดีก็คือการประหยัดน้ำมันที่ดีที่สุด นะครับ
แสดงว่าจากที่ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วเดิมทีนี่คืออันนี้ประหยัดยิ่งกว่าเดิมอีก
ใช่ครับด้วยอัตราทดเกียร์ที่มันต่ำลงด้วยแล้วก็น้ำหนักเกียร์ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งก็คือ
โอ้
ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมถ้าไปดูที่ตัวเกียร์เนี่ยมันจะเป็นสีอลูมิเนียมเลยเป็นเงินๆ
อืม
นะครับเบาลง 75 กิโล
โห
นะครับ แล้วก็ตัวดีไซน์เกียร์เนี่ยทำให้ตัวเกียร์เนี่ยสั้นลงด้วยจากตัวเดิม
ครับ
สั้นลงก็มีข้อดีก็คือมีพื้นที่ในการติดตั้งอุปกรณ์ติดตั้งปั๊มได้ง่ายขึ้นด้วย
ส่งผลยังไงบ้างครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของตัวเกียร์ที่เด่นๆเลยนะครับ
แล้วนอกจากตัวเกียร์ได้ยินว่าในการขับขี่แล้วเกียร์ใหม่นี่ ส่งผลดียังไงบ้างครับ
อ๋อมันก็จะมีการเรื่องของ การเปลี่ยนเกียร์นะครับมันก็มีดีไซน์ของ rear shaft brake ที่ปรับปรุงขึ้นนะครับทำให้เปลี่ยนเกียร์ได้ smooth ยิ่งกว่าเดิมด้วยนะครับแล้วก็ยังทำงานร่วมกับระบบเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติของ Scania ที่เราเรียกว่า OptiCruise เนาะเคยได้ยินอยู่แล้วเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ซึ่ง OptiCruise เนี่ยหลายๆท่านก็ใช้งานมาก็เข้าใจว่ามันเป็นการเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติแต่จริงๆแล้วมันก็มีฟังก์ชันที่ช่วยอย่างเช่นเราสามารถเลือกโหมด การขับขี่ได้นะครับมันจะมีโหมด Economy ก็คือประหยัดน้ำมันนะครับโหมด Standard โหมดธรรมดาแล้วก็โหมด Power นะครับก็คือโหมดที่ช่วยในการขึ้นเขามากขึ้นนะครับ
อืม ครับ
คือถ้าขับแล้วแต่สถานการณ์การขับขี่เลยนะครับถ้าขับสถานการณ์ปกติก็ใช้ Standard ได้แต่ถ้าเราดูแลถนนเรียบสามารถ save น้ำมันไม่ต้องเร่งความเที่ยวมากก็ใช้ Economy หรือโหมดประหยัดน้ำมันได้
อืม
ก็ช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้น
ราบลื่นแล้วก็ มีโหมด ต่างๆให้เลือกการใช้งานได้อย่างดีด้วย
ใช่ครับ
นอกจากตัวเกียร์แล้วเนี่ย มีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกครับสำหรับตัว Model Year 2023
นอกจากตัวเกียร์นะครับ ก็จะมีอีกถ้าไปดูที่รถเนี่ยที่เด่นๆเลยที่เห็นชัดก็คือเรื่องของถังน้ำมันนะครับเป็นถังน้ำมันดีไซน์ใหม่นะครับปกติของเราเป็นทรงเหลี่ยมๆเนาะ
อืม
ตอนนี้มันจะถ้ามองด้านข้างจะเป็นคล้ายๆตัว D shape
อ๋อ แล้วมันส่งผลดีไงบ้างครับตัว
นะครับ
D-Shape ใหม่นี้
ตัวใหม่เนี่ยนะครับด้วยดีไซน์เนี่ยอย่างรุ่นนี้ครับที่เราเห็น P410 เนี่ยนะครับถังน้ำมันก่อนหน้านี้มันจะอยู่ที่400 ลิตรนะครับ คันนี้ตัวใหม่เนี่ยอยู่ที่395เหมือนมันจะลดลงเนาะ
อืม
ดูปริมาตรรวม
ทำไมมันต้องเป็น 395 ด้วย
แต่ว่า395เนี่ย การ ด้วยดีไซน์ใหม่เนี่ยทำให้การดึงน้ำมันไปใช้เนี่ยมันใช้ได้มากกว่าเดิมมากกว่าทาง400 ลิตรก่อนหน้านี้อีกนะครับมันจะดึงไปใช้400
อ๋อ
ลิตรก่อนหน้านี้มันสามารถดึงน้ำมันไปใช้ได้ประมาณ350 นิดๆนะครับ
ครับ
แต่ว่าตัวใหม่เนี่ย395ก็จริงแต่ว่ามันสามารถดึงน้ำมันไปได้ใช้ได้ถึงประมาณ380 ลิตร
โอ
ก็คือใช้ได้น้ำมันได้มากถึงกว่าเดิมเนี่ย30
้
ลิตร
ก็คือประมาณว่าใช้ได้เกลี้ยงถังมากขึ้น
ใช่ใช่ครับ
สามารถดึงประสิทธิภาพของถังน้ำมันออกมาใช้งานได้มากขึ้นเนาะ
ใช่ พอใช้น้ำมันได้มากขึ้นก็หมายความว่าลูกค้าสามารถวิ่งงานได้ไกลขึ้นถูกไหมฮะระยะทางได้ไกลขึ้นบางครั้งเนี่ย
ไปได้ไกลกว่า
ใช่ไปได้ไกลกว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องติดถังน้ำมันเพิ่มถังที่2ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้เนี่ยถ้าแบบระยะแบบอีกนิดเดียวเป็นระยะประจำที่แบบเอ้ยขาดอีกประมาณ100 โลก็จะถึงแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
มันก็ไม่ต้องมาติดถังน้ำมันเพิ่ม
อ๋อ
ก็ใช้ถังใหม่เนี่ยก็สามารถ ไปถึงที่หมายได้เลยนะครับไม่ต้องไปแวะเติมกลางทางด้วย
ครับ
นะครับ
แล้วก็ด้วยดีไซน์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับ ทำมีประสิทธิภาพเราคิดว่าน่าจะมี ความประหยัดน้ำมันอะไรเพิ่มขึ้นอีกสัก กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็กลับมาที่ตัวเกียร์แล้วกันครับที่บอกเป็นจุดเด่นเนี่ย ตัวเกียร์เนี่ยเราเข้าใจว่ามันน่าจะประหยัดน้ำมันได้เพิ่มขึ้นจากตัวเดิมประมาณ 2% นะครับอันนี้คือตัวเลขจากการคำนวณนะครับแล้วก็ตัวเลขเฉลี่ยจากหลายๆที่แต่เดี๋ยวรถทดสอบเนี่ย
ครับ
ทางอาจารย์อำนาจเนาะน่าจะได้เราเป็นทดสอบจริงเราก็หวังว่ามันจะใกล้เคียงหรือดีกว่านั้นนะครับ
ครับ ใช่ใช่ได้ยินเหมือนอาจารย์อำนาจจะกระซิบกระซิบมาว่าเดี๋ยวไปทดสอบเลยเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงครับอาจจะได้ผลดีแล้วก็จะได้เห็นมีตัวเลขที่ชัดเจนเนาะให้คุณผู้ชมทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับ
ก็เดี๋ยวเราลองดูสถานการณ์ ใช่ครับคุณบอลครับ
ครับ
มาดูตัวอื่นไหมครับนอกจากเรื่องของการประหยัดน้ำมันเนี่ยจริงๆรถรุ่นใหม่เนี่ยอยากจะให้เน้นในเรื่องของการใช้งานอย่างต่อเนื่องได้ด้วยนะครับคือ up time นะครับ up time เนี่ย ภาษาสแกนเนียใช้คำว่า up time เนาะการใช้งานอย่างต่อเนื่อง
มันคืออะไรครับ uptime ถ้าพูดถึง
แปลเป็นไทยก็คือรถวิ่งได้ ใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องหยุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
breakdown จอดซ่อม หรือว่ามาเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพวกนี้ครับก็คือ down อันนี้พวกนี้เราเรียก downtime เพราะฉะนั้น
คือ นอกจากมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ยังมีความเหมือนคงทนใช้งานได้ยาวนานขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ครับส่วนหนึ่งก็ที่ช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานอย่างต่อเนื่องก็คือเรื่องถังน้ำมันที่พูดไปเมื่อสักครู่เนาะ
ครับ
วิ่งได้ไกลขึ้นไม่ต้องแวะเติมไม่ต้องติดถังเพิ่ม
ครับ ครับ
ถ้ากลับมาที่เรื่องเกียร์ก็ช่วยได้นะครับ
ครับ
ก็คือเกียร์ที่บอกเมื่อกี้มันสั้นลงเนาะ
อืม
เวลาติดตั้ง PTO ติดตั้งอะไรได้ง่ายขึ้นแปลว่าสมมุติว่าไปติดอุปกรณ์เพิ่มเนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้ติดได้ไวเสร็จจากอู่ได้เร็วขึ้นด้วย
อ๋อ
ไปวิ่งงานได้เร็วขึ้นวันสองวันอันนี้ได้สบายเลย
อ๋อก็ยังหาวันสองวันก็ส่งผลถึงกำไรของผู้ประกอบการที่จะต้อง
ใช่
ได้รับมาเนาะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ นี่คือ เมนหลักๆที่ความเปลี่ยนไปของโมเดล 2023 เนาะแต่ว่า ผมคิดว่ายังไงก็ตามรถของเรา มี ข้อดีแล้วก็มีจุดเด่นอื่นๆที่มีอยู่แล้วอยากให้แนะนำหน่อยครับว่ามีจุดเด่นที่มีอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็ยังคงมีอยู่ ประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนี่คืออะไรบ้างครับ
จุดเด่นสำคัญของสแกนเนียที่ทุกคนน่าจะทราบครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าปัจจุบันของสแกนเนียหรือคนที่อยากใช้รถสแกนเนียก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันมาก
ครับ
นะครับก็ยังเป็นเครื่องยนต์ เครื่องเดิมนะครับ13 ลิตรเหมือนเดิมอย่างตัวนี้ก็410แรงม้านะครับ
โอเค
สิ่งที่ทำให้ประหยัดน้ำมันก็คือเครื่องยนต์สแกนเนียเนี่ยจะมีรอบ แรงบิดที่สูงนะครับที่รอบเครื่องต่ำนะครับอันนี้คือจุดเด่นของมันเลย
อืม ครับ
นะครับรอบเครื่องต่ำก็หมายความว่าเครื่องยนต์ทำงานไม่หนักนะครับการ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็จะน้อยลงด้วย
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นช่วยเสริมกับตัวเกียร์ตัวใหม่ด้วย
อืมอืม
นะครับเราก็อยากดูรู้เหมือนกันว่าตัวเลขที่มันลดได้จากตัวเดิมเนี่ยจะอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น สิ่งที่น่าสนใจที่เราต้องติดตามต่อไปนะครับ
แล้วนอกนั้นพวกระบบความปลอดภัยเป็นยังไงบ้างครับ
ความปลอดภัยเนี่ยตัวใหม่นะครับเดี๋ยวน่าจะมีเสิร์ฟภาพเนาะก็คือ เดี๋ยวกรมการขนส่งนะครับกรมการขนส่งทางบกก็จะมีข้อบังคับในเรื่องของการติดการ์ดด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับเพื่อป้องกัน
อืม
การชนท้ายแล้วก็การลอดเข้าด้านข้างของตัวรถนะครับ ซึ่งสำหรับรถหัวลากเนี่ยก็จะติดเฉพาะด้านข้างอย่างเดียวด้านหลังไม่ต้องเพราะมันมีหางอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับ
สแกนเนียเนี่ยเราก็ ติด การ์ดด้านข้างเนี่ยทุกรุ่นเลยนะครับมาจากโรงงานสแกนเนียเลย
โอ้ของแท้เลยรอบนี้
ของแท้เลยไม่ต้องเอาไปทดสอบกับกรมเลยเพราะว่าอันนี้จะมีใบ
โอ้
cer ที่ว่าผ่านมาตรฐาน UNECE R73 นะครับรับรองจาก global เลยนะครับ
โอ้ ครับก็คือเป็นกาบข้างมาของแท้เลยมาจากโรงงานที่สวีเดนเลยเนาะ
ใช่ครับเพราะจริงๆถ้าเราคุณบอลสังเกตรถที่วิ่งตามถนนเนี่ยบางคันก็มีติดอยู่แล้ว
ครับ
แต่จะไม่ได้ตรงตามประกาศของกรมที่กำลังจะออกมาทั้งหมด
ครับ
เพราะเขาจะมีข้อกำหนดเรื่องวัสดุความแข็งแรงแล้วก็ช่องว่างมันจะมีแกปได้สูงสุดเท่าไหร่ซึ่งถ้าเราไปดูตามท้องถนนมันอาจจะไม่ได้ตรงกับที่กรมกำลังประกาศซะทีเดียวแต่ของเราเนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่าเราจะตรงสามารถจดทะเบียนได้เลย
ครับ อืม ครับ
นะครับ
แล้วนอกจากนั้นระบบความปลอดภัยอื่นๆ ที่มีอยู่แล้วของเราเป็นไงบ้างครับเรื่อง
ก็จะมีพวก ถ้าจากปีที่แล้วเราก็เริ่มใช้เบรกที่ควบคุมด้วยไฟฟ้าเข้ามาก่อนหน้านี้ละ EBS
EBS
ใช่ครับ EBS ถูกต้องการเบรกแล้วก็ระยะทางในการเบรกลดลงนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเสริมข้อที่ดีแล้วของ Scania คือพวก ABS Traction Control เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับให้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับแล้วก็บางรุ่นอย่างรุ่นนี้ที่เป็นถุงลมเนี่ยก็จะมีสังเกตจะมีกล้องด้านหน้ารถเนาะตัวนี้นะ
ครับ ครับ
มันก็จะเป็นเราเรียกระบบ
ครับ
Advanced Emergency Brake นะครับมันก็จะ detect รถคันหน้า ถ้าคนขับ ไม่ตอบสนองต่อการเบรกเนี่ยกล้องก็จะจับละถ้าอยู่ในระยะที่อันตรายแล้วมันก็จะช่วยชะลอความเร็วหรือช่วยเบรกอัตโนมัติถ้าจำเป็น
ครับ
นะครับแล้วก็จริงๆรุ่นใหม่เนี่ยมีตัวหนึ่งที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยก็คือตัวไฟหน้านะครับ
โอ้
ไฟหน้า LED นะครับ
โอ้
อันนี้แน่นอนหนึ่งมันช่วยเพิ่มความสว่าง
ครับ
สว่างมากกว่าเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็2ก็คือ หลังๆเนี่ยบริษัท น้ำมันหลายๆค่ายเนี่ยก็จะเน้นว่าไฟหน้าต้องเป็น LED ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใช่เรื่องความปลอดภัยเพราะฉะนั้น
ความปลอดภัย แล้วก็เพิ่มวิสัยทัศน์ด้วยนะผมคิดว่าเรื่องการส่องสว่างนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
แล้วก็อย่างระบบเบรกที่เป็นมีชื่อเสียงเราเบรกเสริม Retarder ก็ยังคงมีอยู่ในตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เช่นเดิมเนาะแล้วก็เป็นการเบรกเสริมช่วยลดการสึกหรอของผ้าเบรกลงได้เป็นอย่างดีแล้วก็เวลาขึ้นเขาลงเขาเนี่ยก็ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากยังคงมีเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
อีกเรื่องนึงที่เราลืมไปไม่ได้เลยที่ยังคงมีอยู่ในรถบรรทุกสแกนเนียทุกคันนะครับตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันแล้วก็เราพยายามจะส่งเสริมเรื่องนี้มาโดยตลอดเราพูดในเรื่องของความยั่งยืนนะครับ รถสแกนเนียอย่างที่รู้กันเรื่องประหยัดน้ำมันอยู่แล้วเนาะประหยัดน้ำมันก็ไม่ได้แค่ประหยัดน้ำมันอย่างเดียวแต่ว่า มันส่งผลให้เราปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลงด้วยตอนนี้เนี่ยในทุกธุรกิจเนาะก็จะมี เรื่อง ESG นะครับรักษาสิ่งแวดล้อมกันมากมายหรือว่ามีเป้าในการลดคาร์บอนของแต่ละบริษัทสแกนเนียขอเป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับที่สามารถช่วยให้ผู้ประกอบการขนส่งทุกท่านเนี่ยสามารถไปลด การปล่อยคาร์บอนของบริษัทของท่านได้นะครับ คุณณรงค์ฤทธิ์พอจะให้ข้อมูลหน่อยได้ไหมครับว่า น้ำมันดีเซล 1 ลิตรเนี่ยปกติทุกวันนี้เนี่ยปล่อย คาร์บอนออกมาเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่ครับ
เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับคุณบอลที่เรารู้พูดถึงเรื่อง sustainability เนาะเพราะตอนนี้ลูกค้าหลายๆรายก็เริ่มให้ความสนใจมากขึ้น
ครับใช่เลยครับ
นะครับ คำถามคุณบอลคือน้ำมันดีเซล 1 ลิตร นะครับปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่ก็คือประมาณ 2.6 2.7 กิโลกรัมต่อน้ำมัน
โอ้
1 ลิตรนะครับ
ครับ
ตัวเลข 2.7 กิโลกรัมเนี่ยอาจจะฟังดูไม่เยอะนะคุณบอลเนาะ
มันดูน้อยมากเลยครับ 2.7 กิโลกรัม
แต่ว่ารถเราเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมบอกมันจะประหยัดน้ำมันกว่ารถยี่ห้ออื่นถูกไหมครับ
ครับ
ผมเคยคำนวณเนี่ยรถคันหนึ่งเนี่ย ถ้าเทียบกับรถยี่ห้ออื่นเนาะ เราคิดง่ายๆว่า ประหยัดน้ำมันกว่า 5% เนี่ย
ครับ
มันก็จะช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้ประมาณ 5 ตันเลยนะครับต่อปีเนี่ย
โอ้ถ้า5 ตันเริ่มเยอะแล้ว
ใช่เพราะปีหนึ่งเราวิ่งกันเป็นแสนกิโลถูกไหม
ครับ
5 ตันเนี่ยต่อปีเนี่ย
แล้วถ้ามันรวมกันเยอะๆหลายๆคัน
สมมุติว่า fleet ลูกค้ามีสัก40 คันเนาะ
ครับ
ก็เป็น 200 ตันที่มันจะลดได้ต่อปี
ครับ
200 ตันเนี่ยฟังดูก็เยอะเนาะแต่เราอาจจะไม่เห็นภาพ
ไม่เห็นภาพไม่เห็นภาพ
ไปเปรียบกับอะไรดี ต้นไม้สวนสาธารณะสวนสาธารณะดีไหมครับสวนป่า
ครับ สวนใหญ่ๆใน
มีที่ไหนบ้าง
กรุงเทพก็อาจจะเป็นสวนป่าเบญจกิติอ่ะ
สวนป่าเบญจกิติเนี่ยผมก็เคยคำนวณว่าปีหนึ่งเนี่ย ด้วยจำนวนต้นไม้เขาเนี่ยเขาสามารถลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้ปีหนึ่งประมาณ 200 ตันเหมือนกัน
อ๋อนี่ก็เท่ากับสแกนเนีย1 fleet นี้เท่ากับมีสวนเบญจกิติเพิ่มขึ้นมาช่วยดูดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ไป
ใช่ครับ
200 ตันต่อปี
เหมือนคุณช่วยเอาสวนเนี่ยไปวางไว้บนถนน ให้ช่วยคนอื่นด้วยนะครับ
อย่างนี้เห็นภาพอย่างนี้เห็นภาพชัดเจนนะครับ
ครับผม
แล้วทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่คอนเซปต์ของรถบรรทุกรุ่นใหม่ Model Year 2023 ของเรานะครับ Making better things making things better นะครับสรรสร้างสู่สิ่งที่ดียิ่งกว่านะครับเรามี product ที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่เรายังคงฟังเสียงของลูกค้าแล้วก็พัฒนาสิ่งที่ดีอยู่แล้วเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ก็วันนี้ผมกับคุณณรงค์ฤทธิ์นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมของ Model Year 2023 ได้เนี่ยในเว็บไซต์ของเราเรามีหน้า landing page ของ Model Year นี้อยู่นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ ที่ใน ด้านล่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมกับคุณณรงค์ฤทธิ์ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ